ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเรามีโรคประจำตัวจะสามารถสมัครรับเลือกตั้งนายกหรือสมาชิกสภาเทศบาลได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในระเบียบกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเงื่อนไขในเรื่องนี้ไว้อย่างไรนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับในมาตราที่เกี่ยวข้องก็คือในมาตรา 49 และมาตรา 50 ประกอบกับพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 มาตรา 15 และมาตรา 48 เขาได้กำหนดคุณสมบัติไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับผู้สมัครสมาชิกสภาต้องอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งส่วนผู้สมัครนายกเนี่ยจะต้องอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ที่สมัครรับเลือกตั้งในวันรับสมัครเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับสำหรับผู้จะสมัครเป็นนายกเทศมนตรีต้องสำเร็จการศึกษาในระดับไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นส่วนสมาชิกสภาเทศบาลนะครับไม่ได้กำหนดคุณวุฒินะครับ แล้วก็ในลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 50 นะครับซึ่งก็จะเป็นข้อห้ามในกรณีต่างๆซึ่ง ไม่มีในเรื่องของข้อกำหนดหรือข้อห้ามสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณผู้ชมมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันหรือโรคอื่นๆก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่ามีโรคประจำตัวสมัครไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าวันนี้ถึงแม้เรามีโรคประจำตัวแต่เรามีสุขภาพที่ยังแข็งแรงสามารถที่จะเข้าไปทำงานให้กับชุมชนกับท้องถิ่นของเราได้นะครับก็สามารถที่จะสมัครรับเลือกตั้งได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดห้ามผู้ที่มีโรคประจำตัวรวมถึงผู้พิการด้วยนะครับไม่ได้กำหนดห้ามไว้เพราะฉะนั้นสามารถสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเป็นสมาชิกสภาเทศบาลได้นั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ